หิจยาสุจยมังคะเลอปลาจิตปัลลังเก สิ เสปนวิโภคะเล อภิเส เก สาปะ คาตังสุมังคาราสุปปา ตังสุ ติตังสุกันโน สุโม โต จัสสุยิ ทังพระมจาริสุปตา มาปตา กินาปตา กินังมโน กัมมังปณิทิเตปตา กินาปตากินานิกาตวันนลาพันตา เต ป ตากิเน
สาธุนะครับ ตอนนี้ช่อฟ้าเอก วิหารหลวงวัดทาปลาดุกของเราได้อัญเชิญขึ้น สู่ยอดวิหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะได้เจ้าหน้าที่นะครับ วันนี้เราท่านทั้งหลายได้รับความเป็นมงคลงานบุญใหญ่ นะครับ ว่ากันว่าท่านใดที่ร่วมบุญร่วมกุศลในการยกช่อฟ้าเอกก็ดียอดฉัตรก็ดี ถือว่าเกิดชาติหน้า